สำหรับคลิปนี้ครับมีเพื่อนๆพี่ๆนะฮะให้คอมเมนต์เข้ามานะอยากให้ผมรีวิวแล้วก็อัปเดตราคาเวฟหนึ่งสองห้าตัวท็อปปี สองพันยี่สิบสอง นะครับว่า เงินสดราคาเท่าไหร่เงินผ่อนราคาเท่าไหร่นะครับวันนี้ผมก็เลยลงคลิปแล้วก็อัปเดตราคาให้นะครับตัวนี้จะเป็นตัวท็อปนะครับปี สองพันยี่สิบสอง นะครับเวฟหนึ่งสองห้านะสีดำเบาะแดงนะครับถ้าพร้อมแล้วเราไปชมรายละเอียดกันเลยครับลุย สวัสดีครับทุกท่านนะฮะสวัสดีผู้ติดตามทางช่อง YouTube ทุกคนนะครับผมนะ สำหรับคลิปนี้ก็มีเพื่อนๆนะคอมเมนต์เข้ามานะอยากให้ผมรีวิวเวฟหนึ่งสองห้าตัวสี เทาดำนะฮะ แต่ว่าตอนนี้รถสีเทาดำยังไม่เข้าเลยนะครับก็เลย มารีวิวเป็นสีดำแดงให้นะครับผมว่า ตอนนี้ราคาอยู่ที่เท่าไหร่นะครับสำหรับเวฟหนึ่งสองห้าตัวท็อปปี สองพันยี่สิบสอง นะครับเพราะว่า ราคาเท่ากันนะครับผมนะ รุ่นนี้ก็มีทั้งหมดอยู่สี่สีนะครับเพื่อนๆนะก็จะมีสีดำแดงนะฮะ ขาวแดงน้ำเงินแดงนะฮะแล้วก็จะมีสี เทาดำนะเป็นรุ่นเดียวที่เป็นเบาะดำนะฮะส่วน สามสีนี้จะเป็นเบาะแดงหมดเลยนะครับผมนะฮะนี่ฮะ ตัวนี้ลูกค้าก็จองแล้วเหมือนกันนะฮะ ตอนนี้เวฟร้อยยี่สิบห้านี่มาน้อยมากนะครับผมนะส่วนมากตอนนี้ก็จะเป็นร้อยสิบนะเข้ามาเต็มร้านเลยนะ แต่ร้อยยี่สิบห้านี่ลูกค้าต้องจองนะครับส่วนร้อยสิบตอนนี้ ไม่ต้องจองนะครับมาก็ได้รถเลยนะฮะ ส่วนคันนี้ลูกค้าก็จองแล้วนะฮะ ตัวนี้ก็ รับรถพรุ่งนี้นะครับผมนะนี่ฮะสวยนะครับสำหรับเวฟหนึ่งสองห้าตัวท็อปปี สองพันยี่สิบสอง นะฮะ วันนี้ก็เลยมาลงคลิปแล้วก็อัปเดตราคาให้นะครับว่าเวฟหนึ่งสองห้าตอนนี้ราคาอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ เพราะว่ามีเพื่อนๆนะฮะ พอดีเพื่อนๆเขาจะออกรถนะฮะก็เลยให้ผมมาอัปเดตราคาให้ดูนะครับว่า ราคาเวฟหนึ่งสองห้าอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ อันนี้ก็เป็นราคาที่ร้านนะฮะ จังหวัดบุรีรัมย์นะครับเพื่อนๆนะ ถ้าเพื่อนๆจะออกรถก็เอาราคานี้ไปเทียบก็ได้นะครับเพราะว่าบางร้านบางพื้นที่นะฮะราคาไม่เท่ากันนะครับผมนะฮะอาจจะเกินกันนะฮะอาจจะถูกกว่ากันนะฮะ ก็เอาราคานี้ไปเทียบดูนะครับถ้ามันสูงกว่านี้มากก็เพื่อนๆก็ลองสอบถาม เดินดูหลายๆร้านก็ได้นะครับหรือว่าในเขตพื้นที่ของเพื่อนๆถูกกว่านี้ก็ ซื้อเลยก็ได้นะครับถ้ามีรถนะฮะแต่ว่าช่วงนี้ที่ บุรีรัมย์มีรถขาดนะครับผมนะสำหรับเวฟหนึ่งสองห้านะฮะแต่ถ้าเพื่อนๆจองก็จองได้นะครับก็ประมาณยี่สิบวันก็ได้รถนะฮะ เนี่ยตัวนี้ก็จะเป็นโทนสีข้างหน้าก็จะเป็นสีดำนะ สีดำนี่ดำเงาหมดเลยนะครับผมนะนี่ครับ ดำมากนะครับ ก็จะมีนะฮะ กระจังหน้าแบบชุบโครเมียมนะฮะ เนี่ยไฟหน้าแบบ Full แอล อี ดี นะครับแบบ Headlight นะ ไฟเลี้ยวไฟหรี่นี่จะอยู่ข้างล่างนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวล้อแม็กนะฮะนี่ฮะ ล้อแม็กก็เป็นล้อแม็กลายห้าก้านนะฮะสีดำออกด้านหน้านะฮะส่วนยางนี่ใช้ของ ไอ อาร์ ซี นะครับ ปั๊มก็เป็นปั๊มเล็กนะนี่ฮะปั๊มแบบลูกสูบเดียวนะครับปั๊มเล็กนะข้างหน้าก็เป็นดิสนะส่วนข้างหลังนี่เป็นดำ นี่ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของ โลโก้เขานะครับนี่ครับก็เวฟหนึ่งสองห้าแล้วก็สติกเกอร์ตรงนี้นะ สวยนะครับ ส่วนเบาะนี่เป็นเบาะแดงเลยนะครับเพื่อนๆนะฮะ เห็นเพื่อนๆก็คอมเมนต์เข้ามาเยอะนะครับว่าถ้าเราไปทำเบาะใหม่ได้ไหมก็ทำได้นะครับเนี่ยเราก็ไปเปลี่ยนผ้าตัวนี้ใหม่นะก็เพื่อนๆเข้าร้านเบาะนะก็เปลี่ยนผ้าใหม่ นะฮะก็จะเป็นโทนสีดำสีแดงนะฮะ แค่ตรงนี้นะครับถ้าเราไปเปลี่ยนเบาะแดงนะครับผมให้มันเป็นสีดำนะ หรือว่าใครชอบแบบสไตล์นี้ก็ได้อันนี้ก็แล้วแต่คนชอบนะครับผมนะ เนี่ยตัวนี้ก็จะเป็นไมค์แบบธรรมดานะครับสำหรับเวฟหนึ่งสองห้านะครับ ไมค์นี้ก็นานแล้วนะครับผมนะ ยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงเลยนะครับแต่ก็ต้องดูว่า เวฟหนึ่งสองห้าปีสองพันยี่สิบสามนี้จะมีการเปลี่ยนแปลงเป็นไมค์แบบดิจิตอลหรือว่าไมค์แบบธรรมดาหรือว่ารูปทรง ตัวเดิมนะฮะหรือว่าจะเป็นรูปทรงใหม่ก็ต้องคอยดูนะครับ ในส่วนของราคานะครับสำหรับเวฟหนึ่งสองห้าตัวนี้นะฮะ อันนี้คือราคาเท่ากันหมดเลยทั้งสี่สีนะครับผมนะตัวนี้ราคาตัวรถนะฮะ ห้าหมื่นแปดพันเก้าร้อย บาทนะฮะ สำหรับเวฟหนึ่งสองห้าตัวท็อปปีสองพันยี่สิบสองนะราคาตัวรถ ห้าหมื่นแปดพันเก้าร้อย บาทนะครับเพื่อนๆนะ ในส่วนของค่าจดทะเบียนนะครับหรือว่าค่าโอนค่าทะเบียนพรบก็อยู่ที่ หนึ่งพัน บาทนะฮะ ก็พร้อมโอนพร้อมทะเบียนพรบก็อยู่ที่ ห้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับพร้อมโอนพร้อมทะเบียนพรบนะฮะ หกหมื่น ทอนร้อยหนึ่งนะครับในส่วนของประกันรถหายก็ปีละเก้าร้อยห้าสิบ บาทนะฮะอันนี้เราไม่บังคับนะทำก็ได้ไม่ทำก็ได้นะครับถ้าเป็นเงินสด ถ้าเป็นเงินผ่อนนี่เราบังคับนะฮะส่วนของแถมก็เรามี gift voucher ให้พันหนึ่งนะครับผมนะ ก็คือให้มาเลือกของแถมในร้านได้เลยพันหนึ่งนะครับแต่ถ้าไม่เอาของแถมก็สามารถลดได้อีกพันหนึ่งนะครับผมนะฮะ นี่ฮะสวยงามเลยนะครับ ตัวนี้ก็จะขับเคลื่อนด้วยโซ่นะครับนี่ครับบังโซ่นะครับแล้วก็เป็นระบบเกียร์นะฮะ ตัวนี้ก็จะเป็นระบบเกียร์วนสี่ระดับนะฮะก็มีหนึ่ง สอง สาม สี่ไปข้างหน้านะครับผมนะ ตัวนี้ก็เป็นฝาครอบจานไฟนะครับนี่ฮะ ฝาครอบนี่ใหญ่นะครับเครื่องหนึ่งร้อยยี่สิบห้านะครับ นี่ครับฝา ถ้าเน้นแบบประหยัดน้ำมันนะฮะนี่ฮะเน้นแบบประหยัดน้ำมันแล้วแบบทนทนนะฮะนี่ฮะตัว ขับเคลื่อนด้วยโซ่นี่สุดยอดแล้วครับผมนะฮะ นี่ฮะ ตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของเครื่องยนต์นะฮะเวฟหนึ่งสองห้านี่ฮะเครื่องเขาก็ใหญ่นะครับเครื่องหนึ่งร้อยยี่สิบห้าซีซีนะครับ นี่ฮะ ตัวนี้ก็หนึ่งลูกสูบสองวาล์วนะครับเป็นระบบหัวฉีด พี จี เอ็ม เอฟ ไอ นะฮะขนาดลูกสูบนี่ห้าสิบสองมิลนะฮะ ช่วงชักนี่ ห้าสิบห้าจุดห้า นะครับผมนะ แล้วก็ ถังน้ำมันนี้ก็จุน้ำมันได้ ห้าจุดห้า ลิตรนะฮะ ก็คือใส่เต็มถังในห้าลิตรครึ่งนะฮะเต็มถังเลยนะครับผมนะ เนี่ยโทนสีก็จะเป็นสีดำนะฮะกันตกนี่ก็เป็นสีดำเงานะครับผมนะ แล้วก็อัตราประหยัดน้ำมันนี่นะ เจ็ดสิบเอ็ดจุดสี่ กิโลต่อลิตรนะฮะ ก็คือลูกค้านะฮะเติม หนึ่งจุดสี่ นะฮะขับได้หนึ่งร้อยกิโลนะฮะก็ถือว่าประหยัดมากนะครับสำหรับเครื่องหนึ่งร้อยยี่สิบห้า ซีซีนะครับลิตรหนึ่งได้ตั้ง เจ็ดสิบเอ็ดจุดสี่ กิโลต่อลิตรนี่ก็ถือว่าประหยัดมากนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น กล่องเก็บของนะครับก็ใหญ่นะครับใส่หมวกกันน็อกเต็มใบได้หนึ่งใบนะ ตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของเครื่องมือนะก็มีให้นี่ เนี่ยเครื่องมือก็มีให้แค่นี้ นะครับผม ตัวนี้เปิดเบาะนี่จะไม่มีเหมือนเวฟร้อยสิบนะฮะนี่จะไม่มีนะครับเวลาเปิดเบาะก็ เปิดที่กุญแจเอานะครับสำหรับเวฟหนึ่งสองห้านะครับก็คือไขแล้วก็กดเข้าไปนะครับเบาะก็จะเปิดได้นะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวสตาร์ทมือนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นไฟสูงไฟต่ำเตรแล้วก็เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะฮะ เนี่ยฮะเดี๋ยวก็ จะทำการเช็คเครื่องนะครับเช็คเครื่องก็ใส่แบตเตอรี่ก็อยู่ตรงนี้นะครับเพื่อนๆเผื่อมีเพื่อนๆนะครับซื้อไปแล้วนะฮะแบตเตอรี่อ่อนนะฮะถอดชาร์จนะฮะก็เนี่ย แบตเตอรี่เขาจะอยู่ตรงนี้นะฮะถอดน็อตสองตัวตัวนี้นะครับผมนะ แล้วก็ งัดฝาครอบตัวนี้ออกมานะครับแบตเตอรี่ก็จะอยู่ตรงนี้ นะครับผมนะฮะ เผื่อมีเพื่อนๆนะฮะแบตอ่อนหรือว่าอยากเปลี่ยนแบตก็ถอดเปลี่ยนเองก็ได้นะครับถ้าอยู่ไกลจากศูนย์มากนะครับหรือว่าถ้าอยู่ใกล้ศูนย์ก็สามารถเข้าไปตรวจเช็คที่ศูนย์ได้นะครับเพราะว่า Honda เนี่ยเขาก็รับประกันนะฮะรับประกันเครื่องยนต์ให้สามปีนะครับ สามหมื่น กิโลเมตรนะครับสำหรับเวฟหนึ่งสองห้านะ ส่วนระบบหัวฉีดนี่ก็รับประกันในห้าปีนะฮะหรือว่า ห้าหมื่น กิโลเมตร อันนี้ก็เอาตัวไหนที่ถึงก่อนนะฮะแล้วก็เงื่อนไขการรับประกันนะฮะก็ ต้องเข้ามาตรวจเช็คตามระยะทางที่เขากำหนดให้นะครับผมฮะก็จะมีครั้งแรกก็ หนึ่งพัน กิโลนะครับพอต่อไปก็ สี่พัน นะฮะแล้วก็ ทุกๆ สี่พัน กิโลนะครับเพื่อนๆนะฮะ เนี่ยสวยนะครับสำหรับเพื่อนๆท่านใดนะครับที่กำลังมองหารถใช้งานนะครับ เครื่องหนึ่งร้อยยี่สิบห้า ซีซีนะครับผมว่าตัวนี้น่าใช้นะครับสำหรับเวฟหนึ่งสองห้าตัวท็อปปีสองพันยี่สิบสองตัวนี้นะ นี่ฮะสีดำแดงนะครับ นี่สวยงามเลยนะฮะตัวนี้ก็ราคาล่าสุดนะครับ ห้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย พร้อมโอนพร้อมทะเบียนพรบนะครับผมนะฮะแล้วก็ประกันรถหายก็ เก้าร้อยห้าสิบ บาทนะครับแล้วก็มีของแถมให้พันหนึ่งนะครับผม อันนี้ก็ เงินดาวตัวนี้ก็ดาวเริ่มต้นอยู่ที่ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะฮะจ่ายรับรถอยู่ที่สองร้อยห้าสิบ บาทนะฮะส่งงวดก็ยาวสุดได้สี่ปีนะครับ ทุกวันนี้ก็ออกรถง่ายนะครับผมนะ สำหรับเพื่อนๆพี่ๆท่านใดนะครับที่เข้ามารับชมแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามมาด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของเราต่อๆไปนะครับหรือว่าอยากให้ผมลงคลิปรุ่นไหนอัปเดตราคารุ่นไหนก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมคลิปสวัสดีครับ